แม่ฮะ แม่ฮะ ผมอยากกินอันเนี้ยฮะในทีวี
จึงเลือกให้อาหารแมว SmartHeart Gold เกรดซูเปอร์พรีเมียม ที่เขาทำมาจากโปรตีนที่เป็นเนื้อสัตว์ชนิดเดียว ไม่มีผลพลอยได้จากสัตว์ปีกป่นและข้าวโพด สูตรที่น้องแมวชอบก็คือสูตรปลาทูน่าและข้าวกล้อง ที่มีส่วนผสมอันดับหนึ่งเป็นโปรตีนจากปลาทูน่าแท้ๆ เม็ดของอาหารขนาดเล็กกำลังดีเลยค่ะ พอเทปุ๊บน้องแมวก็มากินปั๊บ กรอบ หอม อร่อย ถูกใจเหมียว คุณภาพเกินราคา ปัจจุบันนี้ลูกเราก็มีน้ำหนัก แปด กิโลแล้วค่ะ ตัวนุ่ม ขนแน่น น่ากอดที่สุดเลย การันตีรางวัล น้องแมวขนสวยสุขภาพดี
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ได้อ้วนนะฮะ แค่ขนแน่นเฉยๆเองเหมียว
อยากให้ลูกๆมีขนนุ่ม แน่น น่ากอดแบบนี้ เลือกอาหารแมว SmartHeart Gold